ใครทำอะไรนั้นมาอันนี้
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับมามา มีอะไรบ้างวะเนี่ย
ทำอะไรครับผมวันนี้
นั่งทำงาน
เห็นยุ่งยุ่ง
เออทำงานอยู่โอ้โหงานเยอะมากเลย
โอ้โหใช้สองจอเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ต้องต้องทำอย่างนี้แหละไม่งั้นทำงานไม่ทันจริง
โอ้พี่มีตัวช่วยอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ๆเออเนี่ยพี่เอาตัวนี้มาใช้เว้ยไอ้ตัวเนี้ยเอามาใช้อะไรที่เนี่ย คือเครื่องพี่แม่งต้องบอกว่าไงอะพอร์ต
อืม
พอร์ตน้อยเออก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่า
อืม
พอร์ตมันเต็มนะก็เลยต้องเอาไอ้พวกเนี้ยมาเสียบช่วยในการออกจอหรือว่าเพิ่มพอร์ต
อืม สุด
อะไรพวกเนี้ย
สุดยอดเลยอะพี่เห็นที่ไม่มีพอร์ตเอ่อพวก เอช ดี เอ็ม ไอ แต่สามารถต่อออกจอใหญ่ได้นะ
เออเออเออเครื่องพี่ไม่มีล้าหลังมาก
เอ่อพี่ช่วยแนะนำเจ้าตัวนี้ให้ผมสักสามนาทีจะได้ไหมพี่
ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่
เออเออได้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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค อ่ะมา เก็บก่อน อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ดึงออกมาแล้วไอตัว ตัวนี้ ยู จี สามเก้า ดี เอช ทู นะที่ว่าเออทำไมต่อออกจอได้หรือว่ามีพอร์ตเพิ่มก็แนะนำรวดเร็วแบบรวดเร็วเลยเดี๋ยวไปทำงานต่อ
ครับผม
<laughs> ก็จะมีพอร์ตเอ่อ ตัว วี จี เอ วี จี เอ เอามาให้หนึ่งพอร์ตนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้หนึ่งพอร์ตนะครับตามช่องนี้เลยแล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะมาให้พอร์ตหนึ่ง อีกทั้งถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างพวกเอ่อสายถ่ายภาพใช่ไหมครับก็อาจจะใช้ micro เอส ดี card หรือว่า เอส ดี card สามารถเสียบในช่องนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ะดึง อ่ามันดึงออกมาได้ ซึ่งถ้าดึงออกมาแล้วปุ๊บ มันจะไปเพิ่มพอร์ตก็ได้เนี่ยมันจะมีพอร์ตตรงนี้ สั้นๆตรงนี้ให้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถต่อเข้ากับตัวเครื่องเราได้เลยอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมถอดนี้ออกนะครับแล้วก็ ต่อเข้าไปเลย ปึ๊บ ด้านไหนด้านไหนเนาะอ๋อด้านนี้ อ่ะ อาจจะต้องยกโน้ตบุ๊กขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับอ่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ก็ลักษณะคือมันพกพาง่ายสะดวกแล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่ไม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับแล้วก็วัสดุก็เป็น เอ บี เอส นะครับอย่างดีทนกระแทกอะไรได้นะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์เมื่อกี้ผมใช้มาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วยังไม่เกิดอาการร้อนคือหมายถึงว่าจริงๆทุกอุปกรณ์ต้องบอกว่ามันก็มีความร้อนแหละครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ร้อนไม่ร้อนมากเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นแบบอุ่นๆอุ่นนิดนึงนะครับพอจับแล้วรู้สึกเลย เนาะแล้วก็ส่วนตัวกล่องอันนี้ติดมาเมื่อกี้โอเค ก็ตัวกล่องจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เดิมจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ไม่มีโลโก้สีแดง อันนี้คือแปะไว้เฉยๆนะครับ ให้รู้ว่าแกะแล้ว <laughs> แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเปิดออกมาปุ๊บ แต่เดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ก็จะหยอดอยู่อย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ นี่เลย หน้าตามจะเป็นอย่างนี้เลย คือพับไปปุ๊บ เป็นอย่างนี้ นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ฟีเจอร์ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย คือต่อปุ๊บใช้ได้เลยนะ ก็ต้องลองดูครับ ก็ช่วยในการทำงานผมได้เยอะเลย ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม